สวัสดีครับ ทั้งการบ้านการเมืองเรื่องวุ่นวุ่น ที่ยังคงข้นกุ่นไม่โปร่งใส ทุกๆอย่างกว่าดำเนินให้เป็นไป การเมืองไทยต้องปรับขยับตัว ถึงเวลาฟ้าไทยจะใสแจ้ง ก็ควรที่ต้องแจกแจงให้ถ้วนทั่ว การเมืองไทยน่าจะลดความน่ากลัว จะโปร่งใสไม่เมามัวเหมือนดังเดิม การเริ่มต้นเริ่มใหม่ในระบบ ทุกๆอย่างเตรียมให้ครบเพื่อการเริ่ม ความสัมพันธ์สมานฉันท์วันเดิมๆใช้เป็นทุนหนุนเสริมเป็นแรงใจ สิ่งเก่าๆผ่านไปให้ลืมเสีย ที่คาใจให้เร่งเคลียร์เร่งแก้ไข ให้ตระหนักและรับรู้ควรอย่างไร จะสร้างเมืองหรือการใดใจสั่งการ การเมืองเก่าเอาไว้ใช้เรียนรู้ การเมืองใหม่ไว้กอบกู้และสร้างสรรค์ เปรียบก็เหมือนวัวรู้คู่วัวงาน ก่อโครงสร้างรัฐบาลที่มั่นคง ภาพการเมืองคนรุ่นใหม่ไทยวันนี้ จะบ่งชี้ความโปร่งใสในประสงค์ ภาพการเมืองต่อต่อไปไทยมั่นคง เป็นสายตรงสายประชาน่าภูมิใจ ครูเล็กลำปางวรรณกรออนไลน์ รู้จักพอ จะเป็นสุข รู้จักหยุด จะปลอดภัย รู้จักให้จะร่ำรวย รู้จักช่วยจะได้ดี สวัสดีครับ